สวัสดีครับ ผมปิยะแสงทิพย์ครับ ผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาฝีมือแรงงาน สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานี วันนี้ผมจะมาขอแนะนำการฝึกอบรมออนไลน์นะครับ สาขาการรีโนเวทนะครับ หน้าต่างไม้นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งจะเป็นการฝึกอบรมผ่านนะครับออนไลน์นะครับ แบบไม่มีรอบไม่มีรุ่นนะครับ ท่านจะประสงค์ฝึกอบรมตอนไหนก็ได้ครับ เมื่อท่านสำเร็จการฝึกครับ ท่านจะได้รับวุฒิบัตรผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ครับผมนะครับ จากทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานีนะครับช่วงเวลาฝึกครับก็ประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับผมก็จะเริ่มสตาร์ทกันตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนถึงวันที่ สามสิบ นะครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับก็จะมีหลักเกณฑ์เพิ่มเติมให้ผู้รับการฝึกอบรมได้ทราบนะครับทั้ง สี่ ขั้นตอนนะครับ นิดนึงครับ โดยนะขั้นตอนแรกครับผู้รับฝึกอบรมทุกท่านจะต้องลงทะเบียนนะครับ ยืนยันตัวตนนะครับ ผ่านนะครับทางรายกลุ่มการรีโนเวทนะครับหน้าต่างไม้นะครับสองนะครับ การฝึกอบรมเนี่ยนะครับออนไลน์เนี่ยจะแบ่งเป็นสามโมดูลนะครับ โมดูลที่หนึ่งครับก็คือการวัดการตัดนะครับ โมดูลที่สองครับก็จะเป็นโมดูลเรื่องการประกอบการติดตั้งครับ โมดูลที่สามครับก็จะเป็นในเรื่องของอ่าการคิดนะครับ การคิดราคาครับ ขั้นตอนที่สามครับผู้รับการฝึกอบรมทุกท่านนะครับ เมื่อจบเสร็จสิ้นโมดูลอย่างเช่นโมดูลที่หนึ่งท่านอย่าลืมครับ เราจะส่งแบบฝึกหัดไปให้ท่านทำนะครับ ท่านต้องทำแบบฝึกหัดส่งนะครับ ทางไลน์กลุ่มเหมือนเดิมครับ โดยท่านจะต้องทำคะแนนผ่านเกณฑ์ครับให้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ท่านถึงจะผ่านนะครับ ในเรื่องการทำแบบฝึกหัดครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับคือขั้นตอนที่สี่นะครับเมื่อเสร็จสิ้นทั้งครบทั้งสามโมดูลแล้วนะครับท่านเราจะต้องทำในส่วนของคลิปนะครับวิดีโอส่งให้ทางอาจารย์นิดนึงฮะก็เป็นคลิปปฏิบัติครับตั้งแต่เริ่มต้นจนทั้งเสร็จสิ้นนะครับเป็นบานไม้หน้าต่างนะครับอลูมิเนียมนะครับ คลิปก็คงไม่ยาวครับประมาณเจ็ดนาทีครับส่งให้อาจารย์นะครับ เป็นการประเมินผลการจบฝึกครับครับผมก็สุดท้ายนี้ครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในการฝึกอบรมทักษะออนไลน์ครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเกษมศักดิ์ไตรวงย้อย ครูฝึกฝีมือแรงงานระดับชสามสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเจ็ดอุบลราชธานีสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการรีโนเวทหน้าต่างไม้เป็นหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับเนื่องจากปัจจุบันการรีโนเวทบ้านไม้นะครับก็กำลังเป็นที่นิยมนะครับสำหรับบางท่านที่ต้องการที่จะรักษานะครับบ้านที่เป็นไม้นะครับที่พักอาศัยมาหลายสิบปีนะครับให้สามารถที่จะเป็นบ้านพักที่มีความสะดวกสบายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการเปลี่ยนหน้าต่างนะครับจากไม้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็ในคลิปนี้ นะครับจะพาท่าน มาชมในเรื่องของการใช้เครื่องมือเครื่องเครื่องจักรนะครับที่เป็นพื้นฐานนะครับยกเช่นการใช้เลื่อยตัดเหล็กนะครับในการที่จะตัดนะครับเส้นอลูมิเนียม นะครับและตลอดจนเครื่องมือเครื่องใช้พื้นฐานอื่นๆยกเช่นสว่านไฟฟ้านะครับซึ่งก็หา ใช้ตามบ้านพวกเราได้ทั่วไปนะครับ หน้าต่างบานอลูมิเนียมนะครับที่เราจะมาแนะนำในคลิปนี้นั้นนะครับก็จะสามารถ จัดหาจัดซื้อนะครับ วัสดุนะครับได้ตามท้องตลาดหรือร้านกระจกอลูมิเนียมทั่วไปในราคาที่ไม่ไม่สูงนักนะครับและก็มีวิธีการและขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากนะครับ สำหรับในขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการนะครับถอดหน้าต่างและก็การ ตัดนะครับประกอบและก็ติดตั้งหน้าต่างบานอลูมิเนียมนะครับเพื่อที่จะนำบานหน้าต่างอลูมิเนียมเข้ามาแทนที่หน้าต่างไม้ที่มีความทรุดโทรมนะครับให้สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับผม